ค่ะ สวัสดีค่ะ มาพบกับช่อง Bill Channel นะคะ วันนี้นะคะเราจะพามาชม สวนสลัดกันค่ะ ที่สวนนี้นะคะบิวจะปลูก มีสลัด Red Oat แล้วก็ Green Cos นะคะ นี่นะคะ Red Oat จะเป็นหน้าตาแบบนี้นะคะ ปลูกธรรมชาตินะคะ ยังไม่ได้ใส่ปุ๋ยนะคะ มีแต่รดน้ำเช้าเย็นนะคะ สวยไหมคะ ดูแลไม่ยากนะคะ ใครสนใจปลูก ศึกษาข้อมูลดีๆนะคะ ทีนี้เรามาดู Green Cos นะคะ หน้าตาน้องจะเป็นอย่างนี้นะคะ Green Cos ดูแลเหมือนกันนะคะรดน้ำเช้าเย็น ใส่ฝุ่นนิดหน่อย ค่ะสำหรับวันนี้ก็ บิวขอไปทำธุระนะคะ เดี๋ยวค่อยมาพบเจอกันใหม่นะคะสำหรับคลิปหน้า ขอบคุณสำหรับผู้ติดตามที่รับชมและรับฟังด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ